สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการหารทศนิยมหรือจำนวนนับนะคะด้วยทศนิยมสองตำแหน่งนั่นเองซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เราเรียนหนึ่งตำแหน่งไปแล้วถูกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาเรียนการหารด้วยทศนิยมสองตำแหน่งนั่นเองอ่ะทีนี้การหารทศนิยมนะคะอย่างที่เรารู้กันก็จะมีสองวิธีเหมือนเดิมนะคะวิธีแรกก็คือการเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วนแล้วก็วิธีที่สองก็คือการตั้งหารยาวนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะยังอยู่ในวิธีแรกกันอยู่นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างแรกนะคะหกหารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า อ่าซึ่งตัวหารของเราคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถูกไหมคะมันเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนั่นเองอ่าแล้วก็หกก็คือจำนวนนับถูกไหมอ่าทีนี้หกหารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า เราก็ต้องเปลี่ยน ศูนย์จุดหนึ่งห้า ให้อยู่ในรูปเศษส่วนโอเคไหมคะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เป็นทศนิยมสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นต้องเป็นตัวส่วน ร้อยถูกไหมคะอ่าก็จะได้เป็นสิบห้าส่วนร้อยนั่นเองอ่าแล้วก็การหารเศษส่วนเราต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนอ่าครูก็กลับจากเศษสิบห้าส่วนร้อยเป็นเศษร้อยส่วนสิบห้าโอเคไหมคะอ่าทีนี้ครูก็นำสามมาหารหกและสิบห้าค่ะสาม สอง หก สาม ห้า สิบห้าอ่าและทีนี้ห้าของครูสามารถไปตัดกับหนึ่งร้อยได้เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบเป็นยี่สิบถูกไหมคะอ่าทีนี้เพราะฉะนั้นคำตอบของครูก็คือสองคูณยี่สิบหรือก็คือสี่สิบนั่นเองอ่าครูก็ได้คำตอบแล้วว่าหกหารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ได้เป็นสี่สิบนั่นเองค่ะอ่าทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างที่สองกันตัวอย่างที่สองนะคะก็คือ สิบแปดจุดเก้า หารด้วย สามจุดหนึ่งห้า เราก็ต้องเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนโดย สิบแปดจุดเก้า เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นตัวส่วนต้องเป็นส่วน สิบถูกไหมคะตัวเศษก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านั่นเองอ่าแล้วก็หารด้วย สามจุดหนึ่งห้า สามจุดหนึ่งห้า เป็นทศนิยมสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นตัวส่วนต้องเป็นส่วนร้อยตัวเศษก็จะได้เป็นสามร้อยสิบห้าอ่าและทีนี้การหารเศษส่วนเราก็ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนครูก็กลับออกมาแล้วได้เป็นหนึ่งร้อยส่วนสามร้อยสิบห้านั่นเองโอเคไหมคะและทีนี้ครูก็นำสิบมาหารสิบแล้วก็มาหารหนึ่งร้อยได้เป็นสิบ หนึ่ง สิบ สิบ สอง สิบ สิบเป็นหนึ่งร้อยนั่นเองค่ะอ่าและทีนี้ครูเห็นแล้วว่ามีเลขสิบกับเลข ห้า ถูกไหมคะ มีเลขศูนย์อยู่ตรงหลักหน่วย มีเลขห้าอยู่ตรงหลักหน่วย แปลว่าห้าสามารถหารมันได้ลงตัว ครูก็นำห้านะคะ มาหารสิบ และก็มาหารสามร้อยสิบห้า ได้เป็น ห้า สอง สิบ โอเคไหมคะ และตรงนี้ก็จะได้เป็น หกสิบสาม นั่นเองค่ะเด็กๆ อ่า และทีนี้ หกสิบสาม กับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ครูนำตัวเลขอะไรมาหารดีเด็กๆ นำเป็น หกสิบสาม ถูกไหมคะ หกสิบสาม หนึ่ง หกสิบสาม หกสิบสาม คูณกับสาม ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นั่นเองค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นคำตอบของครูก็จะได้เป็น สาม คูณอยู่กับ สอง ถูกไหมคะ ได้เป็น หก นั่นเอง อ่า เพราะฉะนั้น สิบแปดจุดเก้า หารด้วย สามจุดหนึ่งห้า คำตอบก็คือ หก นั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างที่สามกัน ตัวอย่างที่สามนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดห้าสี่ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สี่ อ่า เราก็ต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วน ศูนย์จุดห้าสี่ เป็นทศนิยม สองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นตัวส่วนต้องเป็นส่วนร้อย ก็จะได้เป็น ห้าสิบสี่ ส่วนร้อยนั่นเอง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์สี่ เป็นทศนิยม สองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นตัวส่วนก็ต้องเป็นส่วนร้อย ก็จะได้เป็นเศษสี่ส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองค่ะ อ่า และเราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อย ตัดกันได้ ถูกไหมคะ ครูนำหนึ่งร้อยมาหารเนาะ ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อย ตรงนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อย โอเคไหมคะ อ่า และทีนี้ครูก็นำสองมาหารค่ะ สอง สอง สี่ สอง หาร ห้าสิบสี่ ได้ ยี่สิบเจ็ด นั่นเอง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นครูก็ได้เศษส่วนออกมาแล้วก็คือ ยี่สิบเจ็ด ส่วนด้วย สอง ทีนี้เราต้องพยายามเปลี่ยนตัวส่วนของเรานะคะ ให้เป็นส่วน สิบ หรือส่วนร้อยหรือส่วนพันก็ได้นะคะ ในที่นี้เนี่ยทางที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเปลี่ยนให้เป็นส่วน สิบ นั่นเอง ครูก็นำมาคูณด้วย ห้า ทั้งเศษและส่วนแบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ ยี่สิบเจ็ด คูณด้วย ห้า เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเด็กๆ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ส่วนด้วย สิบ ถูกไหมคะ สองคูณห้าได้ สิบ เนาะ ทีนี้ส่วน สิบ แปลว่าเราต้องเลื่อนจุดจากขวาไปซ้าย หนึ่งครั้ง ถูกไหมคะ ครูก็จะเลื่อนได้เป็นแบบนี้ ถูกไหมอ่า จุดอยู่ตรงนี้นะคะ ถูกเลื่อนมาอยู่ระหว่างเลขสามและเลขห้า คำตอบออกมาได้เป็น สิบสามจุดห้า นั่นเองค่ะ อ่า แล้วก็ตอบเลย เท่านี้เนาะ อ่ะ ทีนี้ตัวอย่างที่สี่ค่ะเด็กๆ ตัวอย่างที่สี่ ศูนย์จุดห้าเจ็ดสอง หารด้วย ศู จุดหนึ่งหนึ่ง อ่าเราก็ต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วน แต่ว่า ศูนย์จุดห้าเจ็ดสอง เป็นทศนิยมสามตำแหน่ง เพราะฉะนั้นตัวส่วนต้องเป็นส่วนพันนะคะ ก็จะได้เป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วนด้วยพัน หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ตัวส่วนต้องเป็นส่วนร้อย ก็จะได้เป็นเศษสิบเอ็ดส่วนร้อยนั่นเองค่ะอ่ะทีนี้การหารเศษส่วนเราก็ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนถูกไหมกลับจากเศษสิบเอ็ดส่วนร้อยเป็นเศษร้อยส่วนสิบเอ็ดนั่นเองอ่าและครูก็นำหนึ่งร้อยนะคะมาหารทั้ง หนึ่งพัน และหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหาร หนึ่งพัน ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยสิบถูกไหมคะอ่าแล้วก็หนึ่งร้อยหารหนึ่งร้อยได้หนึ่งนั่นเองอ่าและทีนี้ ครูสามารถตัดสิบเอ็ดกับห้าร้อยเจ็ดสิบสองได้ไหมเอ่ย ได้ถูกไหมตัดออกมาแล้วได้เป็นสิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ดแล้วก็สิบเอ็ดคูณห้าสิบสองได้ห้าร้อยเจ็ดสิบสองนั่นเองค่ะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นตัวเศษส่วนของครูออกมาก็จะเป็นห้าสิบสองส่วนสิบอ่าทีนี้ส่วนสิบของเราเราต้องเลื่อนจุดจากขวาไปซ้ายหนึ่งครั้งถูกไหมคะก็จะเลื่อนได้มาเป็นแบบนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นจุดของครูก็จะมาอยู่ระหว่างเลขห้าและเลขสองคำตอบออกมาก็คือ ห้าจุดสอง นั่นเองค่ะอ่าแล้วก็ตอบไปเลยโอเคไหมคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ